แท็บ member ของเราในเดือนนี้ขอขอบคุณคุณ Resident Evil คุณศาสตร์ศินิพา คุณสายฟรี V8 และคุณนับแชท .jpg มากที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ครับในคลิป Vanguard V นะครับ Deck Profile วันนี้กลับมากันอีกแล้ว ก็วันนี้เป็นอีก clan หนึ่งในชุด VBT04 นะครับ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะถ้าใครลองสังเกตดูนะ ไม่รู้ว่าหลายๆคนสังเกตหรือเปล่าคือ VBT04 มันคือ booster ของ VBT02 เกือบทั้งหมดเลยนะ แต่เพิ่ม Link Joker มาแค่ clan เดียวเท่านั้นเองนะครับ โอเคปะเริ่มกันเลย ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่ถูกผมการจัด deck แยกตัวถนัดนะครับนะใครอยากปรับเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ทุกคนเลย โอเค เริ่มกันเลยครับ วันนี้เป็น Dark Irregulars ครับ ก่อนอื่นคือพวกเกรดศูนย์ขออนุญาตไปไวๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมากก็จะเป็นคินะครับผม8นะครับ มันมีแค่นี้แหละ แล้วก็ดอ PG 4 Q 4นะครับ คือ trigger ข้ามเลยนะครับ มันไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็ต้องรออาจจะต้องรออนาคตครับที่มีแบบ trigger ที่มีความสามารถมากกว่านี้เพิ่มขึ้นมาหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับ มาที่เกรดหนึ่งครับ คือต้องบอกกันว่า Dark Irregulars ชุดที่แล้วเนี่ยมันจะหวังกับการ soul charge แบบตัวลงมา soul charge ลงมา soul charge แล้วก็จะทำอย่างอื่นไม่ค่อยได้ แล้วก็เอาไอตัวที่มันชื่ออะไรนะ ตัวหลักมันก็คือไอตัวไอ เดดอาร์อะไรนะมันชื่อไอ No Light King No Light King นะครับ มันลุกในช่วงปลายเกมเฉยๆ ซึ่งมันค่อนข้างจะทำอะไรเขาไม่ได้ แต่ในรอบนี้มันจะเหมือนเปลี่ยนโฉมหน้าของ deck Dark ไปในระดับหนึ่งเลย เพราะว่า Dark Irregulars จะกลายเป็น deck ยิงนะครับรอบนี้ โอเค อ่ะใบที่เกรดหนึ่งใบแรกกันเลยครับ เจ้าใบนี้นะครับ เจ้าใบนี้มันมีความสามารถก็คือ auto ในช่อง rear guard เมื่อการโจมตีที่ unit นี้โจมตีหรือ boost นะครับนำมันเข้าสู่ soul เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ retire unit นั้นนะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับ เมื่อการโจมตี hit ต้อง boost hit Vanguard ด้วยนะก็คือถ้า Vanguard มึงโดนฮิตมึงรู้เรื่องนะครับ ตัวต่อมาโคนนะครับ โคนเนี่ยเก็บตัวเองเข้าได้กองได้นะครับ มันจะมีเทคอันแรกก่อน continue ในช่อง rear guard ครับ ถ้าใน soul เรามีการ์ดเกรด3 unit นี้จะบวก 5,000 คือไม่มีใครมาลง rear อยู่แล้วล่ะ และมี text หนึ่ง active ใน soul นะครับ counter blast 1นำไปไว้ใต้กองการ์ดคุณ แล้วก็ soul charge 3คือ soul เต็มเร็วแน่ มีเจ้านี้อยู่เล่นง่าย ตัวต่อมาครับ อันนี้คือเป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้เอา No Light King เข้า soul แม่งเลยนะครับ ของเก่าคือต้องไปเฮ้ยต้องชาร์จติด No Light King อันนี้ไม่ต้องละนะครับ อันนี้จะมี text นะครับผม active ในช่อง rear guard counter blast 1นำมันเข้าสู่ soul ดูการ์ด7ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณนะครับค้นหาการ์ดเกรด3ไม่เกิน2ใบนะครับนำ1ใบขึ้นมือ1ใบเข้าสู่ soul นะครับ แล้วก็ที่เหลือเอาสับกลับเข้ากองไปแล้วก็สับแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็จะมีไอตัวเนี่ยนะครับ2ใบ อันนี้ใส่ไว้ติดไว้เฉยๆไม่มีอะไรมากลงมาชาร์จนะครับ ก็คือไอตัวนี้ค่อนข้างดีเลยแหละนะเอาจริงๆอ่ะประมาณนี้ครับเกรดหนึ่ง มาที่เกรด2กันบ้างครับ เกรด2เราจะเน้นเป็น deck ยิงอย่างเดียวเลยนะ ก็จะมีเกรนเดอะริปเปอร์ครับ คือจริงๆมันลงมา soul charge แหละ แต่ถ้ามี soul 10มันจะยิงได้ อันนี้จะต้องแบบยิงแบบ late game นิดนึงนะครับ มันอาจจะไม่ได้ยิงแบบคังเงโร่แบบต้นเกมป้างเปี้ยงป้างเปี้ยงอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็จะมีตัวสกิลบัสตัวใหม่ ตัวสกิลบัสเนี่ยมันจะมีเทคบอกว่า auto ในช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตี vanguard เอามันเข้าสู่ soul ได้ครับ แล้วก็เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ retire ทิ้ง และมี text ใน soul counter blast หนึ่งครับทิ้งการ์ดบนมือเราหนึ่งใบจะนำตัวมันขึ้นมือแทนคือ มันก็จะรีไซเคิลตัวมันในการเล่นได้นั่นแหละนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาจะเป็นตัวที่เอาไว้เล่นกับมันเหมือนเอาตัวไว้เล่นกับชุดยิงเหมือนกันนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวนี้เป็นสกิลบัสเหมือนเดิมแหละ ใช่ไหมโอ้ไม่ใช่สกิลบัสฮะตอนแรกนึกว่าสกิลบัสมี text auto ในช่อง rear guard once per turn ครับเมื่อ rear guard ของคู่แข่งนะครับถูก retire ใน turn ของคุณ ถ้าเรามี soul 10ใบหรือมากกว่า unit นี้จะทำการหงาย dam หนึ่งคือนั่นมันง่ายครับ เพราะว่าไอ้นี่ยิงไอ้นี่ยิงได้นะครับ เกรดหนึ่งยิงได้นะครับไอ้นี่ก็ soul 10ง่ายไหมไม่ยากขนาดนั้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเกรด2ครับ เกรด2จะมีใบนี้นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยคือถ้าตัวเก่าอ่ะใครที่เคยเล่นแวนมานานแล้วอาจจะรู้ว่ามันเป็นตัวที่เมื่อเอามา intercept มันจะ soul charge 2แต่ในนี้นะครับมันจะมี text auto ในช่อง guardian เมื่อลงสนาม ถ้า คุณมีการ์ดนะครับใน damage zone และใน soul รวมกัน10ใบหรือมากกว่า คุณสามารถทำให้ shield ตัวนี้บวก10,000ได้ มันจะการ์ด15,000เลยนะครับ แล้วก็ จนจบการต่อสู้นั้น ถ้าทำในขณะที่ unit นี้จะถูก retire นะครับ ในการต่อสู้นั้น ให้เอามันกลับไปไว้ใต้กองแทนก็คือ มันง่ายอยู่แล้วจากใน soul จากใน damage ใน soul รวมกัน10ใบ มันก็ถือว่ายังทำง่ายอยู่ดี แล้วก็กลับไปใต้กองนะครับ ขึ้นมาใหม่ทำใหม่ได้ มันปาลงจากมือได้ คือหลักๆอ่ะมันจะมีตัวนี้กับตัวโคนเอาไว้ช่วยรีกองนะครับ อ่ะมาที่เกรด3กันนะครับผมนะเกรด3ก็จะมีครับตัวใหม่นะครับนะตัวนี้ถ้าเล่นเวอร์ชันเก่าก็จะเป็นไอตัว Break Ride มั้งถ้าจำไม่ผิดดันทัลเลียนป่ะ นะครับนะดันทัลเลียนนะครับจำชื่อยังจำชื่อได้เว้ยนะครับแล้วก็จะมีโนไลคิงครับ4ใบนี้ยังใช้อยู่นะโนไลคิงยังถือว่าเป็น main ที่ดีในการเล่นของ Dark อยู่นะครับถือว่าเป็นท่าแรงอยู่นะเดี๋ยวเราอธิบายฟังแล้วก็จะมีเจ้านี้2ใบครับผมซึ่งก็จะใส่ไว้เก็บของในช่วงต้นหรือปลายเกมก็ได้ นะก็หลักๆครับคือต้องทำความเข้าใจก่อนอย่างหลายๆ deck ในชุด VBT04 เนี่ยอย่างเพลมูนอ่ะเดี๋ยวขอยกตัวอย่างเพลมูนแล้วกันไม่รู้คลิปนี้กับเพลมูนอะไรลงก่อนนะคือเพลมูนเองตัวที่ออกมาตัวหลักก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวที่เรียกได้ว่าเป็นตัว main ที่จะยืนบนสนามตลอดเวลากลายเป็นตัวรองที่ไว้ยืนในช่วงปลายเกมไอเกมนี้ก็เหมือนกันคือไอเนี่ยมันเป็นตัวรองที่ไว้เล่นช่วงปลายเกมอยู่แล้วถ้าใครเคยเล่น Dark Irregulars นะมันจะขาดตัวต้นเกมดีๆเราตอนแรกเราก็จะใส่ตัวนี้มายืนต้นเกมนะแต่ทีเนี้ยพอมันออกตัวนี้มาก็เลยใส่ตัวเนี้ยเอาไว้ได้นะครับก็อันนี้สุดท้ายก็อยู่ที่แล้วแต่ความชอบแต่ละคนละกันแต่ก็เป็นตัวที่ยืนเอามายืนต้นเกมได้ค่อนข้างสนุกครับแล้วก็เปลี่ยนวิธีการเล่นจาก Dark Irregulars ไปในระดับหนึ่งเลยจะเป็นมาเล่นกับการยิงแทนนะครับสุดท้ายก็จะ ไม่พูดไม่ได้เลยเนาะกับ Imaginary Gift ครับเหมือนเดิมครับถึงพวก gift 2ใกล้ออกแล้วเราก็ยังใส่ gift 1ไว้8เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะ gift 1ต้องบอกเลยว่า บะดังมันอัตราส่วนเนี่ยเดี๋ยวพอกระโดดข้ามไปในช่วง gift 2เดี๋ยวค่อย ไปคุยเรื่องอัตราส่วนของ gift กันอีกทีหนึ่งว่า gift จะใส่ประมาณยังไงหรือเป็นยังไงแต่ว่า gift 1ทุกประเภทอ่ะแนะนำว่าให้ใส่มากไว้ก่อนนะครับโอเคประมาณนี้นะครับโอเคมาดูในส่วนของวิธีการเล่นของ deck นี้กันซึ่ง deck มันอาจจะมีอะไรให้เล่นเยอะกว่าเดิมเยอะเลยนะครับนะมากกว่าของเก่าเยอะก็จะเริ่มครับเหมือนเดิมครับมาปุ๊บ ride เวลา ride ครับตัวที่ดีที่สุดในการ ride เราจะแนะนำเป็นเจ้าโครนนะครับถามว่าถ้าลองจากเจ้าโครนเป็นอะไรเป็นเจ้าลิงครับผมนะลิงตัวนี้ก็โอเคนะแต่ถ้าถามแมตโตก็คือเจ้าโครนโอเคที่สุดครับสำหรับในการ ride ในช่วงแรกของเกมนะครับแล้วก็มันเอามาถอดมันเอามาอะไรได้ต่างๆนานาแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง soul ในช่วงแรกของเกมด้วยนั่นเองและทีเนี้ยในช่วงเกรด2เนี่ย ถ้าตัวที่แนะนำให้เอามา ride จริงๆนะครับจริงๆเอาเป็นตัวอะไรก็ได้แต่ถ้า มา ride อ่ะแบบว่าขึ้นมาแล้วแบบต้อง ride แล้วแหละตัวสกิลบัตง่ายสุด แต่มันก็ไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุดนะถามว่าง่ายสุดแต่ทำไมถึงไม่ดีที่สุดใช่ไหมก็คือว่าตัวมันเองเอามายิงคุ้มกว่าครับแต่ว่าถ้ามันไม่มีทางเลือกจริงๆตัวมันก็เป็นตัวเดียวเหมือนกันที่อยู่ใน soul และสามารถดีดกลับขึ้นมาบนมือได้นะครับเปลี่ยนมือได้มันก็เลยถึงบอกว่าสกิลบัตมันเลยดูง่ายที่สุดแค่นั้นเองมันไม่ได้มีอะไรมาก แล้วก็มาที่เกรด3เกรด3ในช่วงต้นเกมเนี่ย ถ้าเราไม่ได้คิดอะไรมาจริงๆนี่ขออภัยในช่วงเกรด2ก่อนในช่วงเกรด2เนี่ยถามว่าเราเล่นอะไรได้มั่งกับมันไหมเล่นได้นะครับถ้าจะเล่นตอนเกรด2เลยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมี dam อยู่แล้ว 1-2 dam โดยประมาณ ก็อาจจะเอามาเล่นในรูปแบบนี้ก็ได้ครับลงสกิลบัสตัวนี้ลงไปและใช้ text counter blast 1เปิด7ครับถ้าเจอเกรด3อันนี้ไว้กันสกูได้ด้วยนะเพราะว่าในส่วนของตัวสกิลบัสมันเองมันบอกว่าดูการ์ด7ใบบนหยิบเกรด3ไม่เกิน2ใบนะครับ1ใบเอาขึ้นมือ1ใบเอาเข้า soul ที่เหลือสลับกองการ์ดคือถ้าเราไม่มีเกรด3จริงๆอ่ะมันช่วยได้เยอะนะครับสมมติเปิดมาอย่างแบบเกแบบ perfect เลยก็จะเจอคู่นี้นะครับก็เอาดันทาเลียนขึ้นมือแล้วก็เอาโนไลคิงเข้า soul ไปทีเนี้ยมันจะการันตีว่าในเกมนี้เราจะมีโนไลคิงในการเล่นนะครับแต่ว่าก็ถ้าเจอใบเดียวมันจะเอาใบแรกขึ้นมือนะครับมันเอาเข้า soul ไม่ได้นะก็อาจจะต้องแบบเอามา ride ให้ติดก่อนแล้วกันอย่าไปคิดเยอะนะครับแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะทำให้ dam มันหมดแล้วถ้าใครที่แบบว่ายังอยากลงไปหรือไปตีอีกหรือรู้สึกว่าไอ้นี่ก็หมดประโยชน์แล้วก็ดันขึ้นไปแล้วก็ลงไอ้นี่ก็ได้ครับพอลงไอ้นี่มาปุ๊บมันก็จะ soul charge อีกหนึ่งก็ได้ในช่วงต้นเกมนะก็เราขอ soul charge มัน soul charge อะไรมั่วๆเข้าไปก่อนแล้วกันครับอ่ะปุ๊บ เพราะว่า deck มันต้องอาศัยให้ดูในการมี soul ในระดับหนึ่งนะครับ พออย่างนี้อาจจะเอาข้างเอา van ตีข้างตีอันนี้แล้วแต่ความเล่นของแต่ละคนกันไปเสร็จปุ๊บพอขึ้นเกรด3ครับก็ ride เป็นดันทาเลียนนะครับช่วงต้นเกมคือเอาจริงๆช่วงต้นเกมมีแค่2ตัวที่เล่นได้ก็คือดันทาเลียนกับไอเนี่ย2ตัวเท่านั้นนะครับพอดันทาเลียนปุ๊บได้ gift ก็ว่าไปครับอยู่บนมือเอาไว้ปาเป็น protect เหมือนเดิม นะทีนี้ วิธีการเล่นของในช่วงนี้มันก็จะ เล่นโดยที่ว่า ในช่วง stride แรกพยายามไม่ทำให้ไอ้ไม่ stride แรกในช่วง ride แรกพยายามไม่ทำให้ soul 10เร็ว ก็ดีนะครับ ในระดับหนึ่งอาจจะเล่นคู่กับสกิลบัสตัวนี้ก็ได้ครับสมมติไอ้นี่ตายสมมตินะไอ้นี่ตาย แล้วก็อีกข้างหนึ่งอาจจะเป็นเจ้าตัวนี้ก็ได้ เพราะว่ามันเอาไว้หงาย dam นะครับ เพราะว่าเราใช้ dam มันจะมีช็อตใช้ dam ไปเยอะ เราก็จะดูครับใน soul เรามี1 2 3 4 5ใน soul เรามี5เราอาจจะใช้ skill clone เลยก็ได้ครับ counter blast 1เอามันกลับเข้าใต้กองครับ ทีนี้มันก็จะ soul charge 3ซึ่งมันชาร์จอะไรเข้าไปก็ไม่รู้นะครับสมมติมันชาร์จไปอย่างนี้นะดูใน soul ก่อน1 2 3 4 5 6 7 soul มี7นะครับ แล้วตอนยิง2ไอ้นี่เข้า soul 1เป็น soul 10พอดีนะครับ แต่ก็นั่นแหละอาจจะต้องแบบเผื่อ soul ไว้นิดนึงครับ หา soul อีกสัก2ใบให้มันคือมันทำได้แหละ deck มันจะเป็น deck แบบว่า เอาของเข้า soul ได้นะครับ อาจจะเป็นในส่วนของ อาจจะลงสกิลบัสอันนี้มาอีกตัวก็ได้ครับ เพื่อเปิดและหยิบเข้า soul แต่เนี้ยมันไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ ถ้าจะเข้า soul จริงๆเลยอาจจะเป็นเจ้านี้ก็ได้ครับ เอามาช่วย soul charge ไปก่อน อาจจะมา boost อย่างนี้ก็ได้สมมติว่ามัน boost ปุ๊บ soul charge ติดโคนไปแต่ว่าเรายังไม่ใช้โคนก็ได้ครับช่างมัน turn หน้าค่อยใช้ก็คือดูที่เรื่อง counter blast เป็นหลักนะครับ แล้วก็มันจะใช้งานได้ ทีเนี้ยไอ้เจ้าตัวที่อยู่ข้างๆเนี่ย นะมันบอกว่าเมื่อคู่แข่งถูก retire เมื่อคู่แข่งถูก retire ใน turn คุณ ถ้าคุณมีการ์ดใน soul 10ใบ unit นี้มันจะทำให้หงาย dam 1นะครับ มันก็ถามว่าจะเริ่ม combo นี้ยังไงใช่ไหมมันอาจจะเอาแบบอันนี้ตีไปก่อนครับสกิลบัตตี boost ไปเลยก็ได้ หรือยังไงก็ได้ครับ พอตีเสร็จปุ๊บ มันก็จะเอาสกิลบัตอ่ะเข้า นำเข้าสู่ soul คุณ แล้วก็ retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ นะครับนะแต่ว่าถ้าเข้าใจไม่ผิดมันน่าจะติดพร้อม ๆ กันขึ้นมา แต่มันอาจจะไม่ติดใน turn แรกนะปุ๊บ retire ปุ๊บเอาเข้า soul ยิง แล้วก็ไอดันทาเลียนเองเมื่อบอกว่า เมื่อคู่แข่งถูก retire ใน turn นี้ คุณสามารถ soul charge ได้2นะครับปุ๊บมันก็จะ soul charge กลับเข้าไป2แล้วมันก็จะทำให้ตัวของไอเนี่ยมันจะถึง soul 10พอดี แล้วมันก็จะหงาย dam นะครับและ soul มันจะถึง10พอดีปุ๊บ แล้วก็หลักๆก็จะเป็นในสภาวะนี้ครับ อันนี้ตีอันนี้ตีก่อนก็ได้นะครับ van ก็จะตีแค่13,000โง่ๆเลยเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้ ในตัวของดันทาเลียนอ้อมีอีกอันหนึ่งครับ เมื่อเกรด2เข้าสู่ soul ด้วยค่า cost หรือความสามารถการ์ดใน turn คุณก็ต้องดูนะ ว่ามันเข้าไปกี่ใบอะไรนะครับ ก็ต้องนับไอ้มีสกิลไว้เข้าไปถ้าสมมติชาร์จนี้เข้าไปด้วยก็จะเป็น2ใบบวกเป็น22นะครับ อะไรประมาณนี้แล้วก็อันนี้ตีไปนะครับ ซึ่งอันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดมันจะทำได้นะมันเพราะว่ามันจะเป็น soul 10พอดีแต่ถ้าทำไม่ได้ต้องขอไปด้วยถ้าไม่ได้อาจจะต้องเอา soul ออกเอาโคนออก2ใบ คือยังไงก็อาจจะปั๊ม10รอไว้ก่อนแล้วใช้เนี่ยก็ได้ หรือ turn นี้จะไม่ใช้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอยู่ดี เพราะมันเอาไว้หงาย dam นะครับ แล้วก็ ตีไปให้หมดครับ ทีนี้ ในวิธีการเล่นต่อไปเนี่ย เวลาดันทาเลียนโจมตีอ่ะมันสามารถ call การ์ดที่เป็นเกรด2นะครับ ใน soul มันเนี่ย เอามาการ์ดได้นะครับ พอการ์ดที่เป็นเกรด2ใน soul มันเอามาการ์ดได้ ซึ่งแน่นอนครับ มันก็จะดึงของพวกนี้ออกมาการ์ดนะครับ เป็น 5,000 หรืออะไรก็ตาม ช่วยมันการ์ดนะครับ มันบอกว่าในขณะที่อยู่ในโจมตีคุณสามารถ call การ์ดเกรด2หรือสูงกว่าจากใน soul ได้นะครับ ลง guardian นะครับ ก็น่าจะได้แค่ใบเดียวแหละ เพราะมันบอกว่าให้มันเวลาถูกโจมตีให้ call หลักๆเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่เอามา combo กับเจ้าตัวของมันก็คือเจ้าตัวนี้ ถ้าตัวนี้อยู่ใน soul อะครับ มันก็จะถูก call มาได้ พอ call มาปุ๊บ ถ้าการ์ดใน dam กับใน soul เรารวมกันเป็น10ใบพอดีชื่อมันบวกหมื่นออกมาเป็น15,000เสร็จปุ๊บมันจะโดดกลับเข้าใต้กองแทนนะครับทำให้กองเรามีเพิ่มด้วยนะครับ แต่ก็ soul ตรงนี้ soul ก็จะลดลงไปในระดับหนึ่งนั่นเอง ซึ่ง ก็ทีนี้พอเราเข้าสู่ turn ใหม่อะไรอย่างเงี้ย เราจะ ride ใหม่เป็นตัวอื่นหรืออะไรก็ว่ากันไปครับ แล้วก็จะมี text โคนอะไรก็ใช้ไปนะครับ มันก็จะเข้ามาติด loop เดิมตรงที่ใช้ในส่วนของ No Light King นะครับ ตัว No Light King ก็จะกลับมาเล่น แต่ว่าอย่างที่เราเห็นแหละคือเราจะรู้สึกเลยได้ว่า deck มันจะเล่นแบบยิง แล้วก็ No Light King จะมาได้เร็วนะครับ เพราะว่ามันมีนู่นมีนั่นมีนี่ในการมาได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ตัว No Light King เองต้องมี soul ถึง 13 ใบเนาะยังแล้วก็ นำการ์ดบนมือ นำ counter blast 1นำการ์ดจากมือเรา1ใบ และ rear guard เรา3ใบเข้าสู่ soul แล้วก็ stand นะครับ แล้วก็คีจะบวก1นั่นเองก็แน่นอนครับ มันทำถึง 13 ได้อยู่แล้วแหละนะฮะเพราะว่านี่ turn แรกก็จะ9ใบ10ใบเข้าไปแล้ว แล้วจริงๆ ถ้ามีใบยิงอีก ถ้า soul มันถึง10อยู่แล้วเนี่ย มันก็มีเกวนเดอะริปเปอร์ ลงมาช่วยยิงอีกลงสมมติเจ้า soul 13 สมมติตอนนี้มีสัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี11นะครับ สมมุติว่าตอนนี้มี11อย่างเงี้ย เอาเกวนเดอะริปเปอร์ลงมา counter blast 1ลงมาปุ๊บก่อน soul charge นะครับ1ใบจำเลข soul ไม่ได้ soul charge 1ใบ แล้วก็ counter blast 1ยิงนะครับ ถ้ามี soul 10ใบมากกว่ายิง พอยิงปุ๊บไอ้นี่ให้หงาย dam คืนให้นะครับ แล้วก็เห็นยิงก็ soul charge อีก2ทีนี้มันก็ถึง13แล้ว แล้วก็ที่เหลือก็แค่เอาตัวที่เหลือลุมตีไปครับ แล้วก็จ่าย cost มัน counter blast 1เอามือเข้า soul 1เอา rear 3ใบปุ๊บ แล้วมันก็จะเอา No Light King จากใน soul ออกมา ride นะครับ มันก็เป็นตัวยืนตัวใหม่ ตีมา2คีก็ลุกได้แค่นั้นเองนะครับ จริงๆเนี่ย ถ้าเล่นจริงๆอ่ะคิดว่า No Light King จะเข้าไปง่ายกว่านี้นะครับ อันนี้เราทำให้ดูเฉยๆเลยแบบมันมีอยู่ตัวเดียว แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลน่ะต้องเข้าใจว่ามันทำให้สนามสภาพสนามเราค่อนข้างเสีย แล้วก็ ถ้าเกมถูกยืดเยื้อไปจริงๆอะครับดันทาเลียนจะกลับมามีผลกับรูปแบบของเกมในระยะยาวในช่วงปลายเกมอีกนะครับแต่จริงๆพอดันทาเลียนกลับมาจริงๆก็จะเล่นเป็นสายยิงนะครับเอา skill bust ออกมากลับมายิงเอา skill bust ออกมากลับมายิงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งมันก็จะทำได้เช่นกันนะครับประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องบอกก่อนว่าหลักๆมันก็ combo มาจากชุดเก่านั่นแหละนะครับแค่เปลี่ยนโครงเปลี่ยนอะไรกันนั่นเองแล้วก็ปรับมันให้เป็นสายยิงเต็มตัวนะครับนะถ้าชอบกดไลค์ครับติดตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเราครับผมอยากสนับสนุนพวกเราเพียงเดือนละ35 บาทสามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้ฝากแฟนเพจ VFT By TRAP Channel ครับผมวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ